สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้เราก็จะมาเพื่อนๆมาดูต้นพริกหวานที่เราปลูก ใน กระถางนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะเราก็จะปลูกง่ายๆในกระถางแบบนี้นะคะ ซึ่งต้นนี้พี่ผิงอันจะเพาะให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปอัปเดต ใบแล้วก็ตัวอย่างของเมล็ด ที่ผิงอันเพาะสดนะคะ เป็นลูกพริกตัวอย่างที่ผิงอันเพาะสดนะคะ ก็ไปติดตามรับชมเลยค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้รัฐก็จะมาอัปเดตต้นพริกหวานนะคะ ซึ่งเขาก็จะผลิ ใบเก่าแล้วก็ออกยอดใบใหม่ให้เราแบบนี้นะคะ ก็คือพริกต้นนี้เราจะได้มาจากพี่ผิงอันนะคะ ซึ่ง ที่เราได้มาช่วงแรกเขาก็จะมีใบรุ่นแรกเขาเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็เหี่ยวเขาเหลือ2ใบนะคะ ซึ่งเขาก็จะออก ใบใหม่แบบนี้ให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็รอว่าเขาจะโตแล้วก็ ผลิดอกออกผลให้เราไหมนะคะ ต้นนี้พี่ผิงอันก็ เพาะจากเมล็ดผลสดนะคะพริกหวานใหญ่นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะเหลือ2ใบที่ยังไม่หลุดเนาะเราก็จะปล่อยให้เขาหลุดเองนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ โคนต้นของพริกต้นนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่มากนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ วันนี้เราเพิ่งเอา กิ่งของมะเขือเทศที่เราเข้าสวนเนาะเราเอามา โปะคลุมดินไว้นะคะ ให้เขาได้รับความชื้นเนาะเนี่ยค่ะ พริกเขาก็ ออกยอดแทงใบได้สวยๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็จะรอลุ้นว่าเขาจะโตให้เราได้เด็ดใบไหมนะคะเนี่ยค่ะ รอให้เขาออกดอก แล้วก็ออกผลเนาะเราจะได้มาเก็บ ต้นพริกหวานใหญ่ๆกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวรัฐก็จะพาไปดู พริกหวานที่ลูก ตัวอย่างลูกที่พี่ผิงอันเพาะนะคะ อันนี้ พี่ผิงอัน บอกว่าเพาะจากผลสดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็จะได้มาอยู่ ห้องเราหนึ่งกระถางนะคะ ซึ่งยอดเขาก็จะออกสวยไม่เป็นโรคใบงออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็รอให้เขาหลุดไป2ใบเนาะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างของเม็ดพริกหวานที่ลูกใหญ่ๆที่ผิงอันเพาะนะคะ ซึ่ง เราไม่แน่ใจว่าต้นนี้จะเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็พาไปชมต้น พาไปชมลูกนะคะ ลูกพริกหวานด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่รัฐพาเพื่อนๆดูต้นพริกที่เขาผลิใบแล้วก็ออกใบใหม่แล้วนะคะ จะเป็นพริกหวานที่พี่ผิงอันให้เรามานะคะ ก็ขอบคุณพี่ผิงอันด้วยนะคะ ซึ่งพี่ผิงอันก็จะบอกว่าพี่ผิงอันเพาะจากเมล็ดสดนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะเมล็ดสดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่พี่ผิงอันเพาะเกิดแล้วเอามาให้เรา ซึ่งตอนนี้ต้นพริกก็ ที่เราอัปเดตก็คือต้นพริกก็ผลิใบเก่าออกแล้วแตกยอดใหม่แล้วนะคะ เราก็จะรอลุ้นว่าเขาจะออกดอกออกผลให้เราไหมนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นสายพันธุ์จากพริกหวานใหญ่นะคะ ที่พี่ผิงอันเพาะเนาะซึ่งเพาะจากเมล็ดสดนะคะ ที่พี่ผิงอันเอามาให้เรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเอาให้เพื่อนดูว่าเนี่ยจากเมล็ดสดจะเป็นอย่างนี้ซึ่งเพาะเกิดนะคะ พี่ผิงอันเพาะให้เรา เนี่ยค่ะ ก็รัฐก็เลยพาเอาพริกหวานมาดูด้วยนะคะ
สำหรับคลิปพาเพื่อนๆอัปเดตต้นพริกหวาน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ See you again next time. Bye bye. Thank you for watching my video. Bye bye. Have a good day. Bye bye.